สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูปัญหาอุปสรรค ที่เกิดจากการที่เรา แปลง เอาล้อ ลายดอกวิบากนะครับ แล้วก็มีขนาดใหญ่กว่าเดิมเนี่ย ใส่เข้ามา เราก็ นะครับปัญหาที่พบ คือ 1 รถจะมีความสูงขึ้น นะครับรถมีความสูงขึ้นเนี่ยเวลาตั้งขาตั้งคู่ก็จะต้องใช้ ไม้รองเสริม สำหรับขาตั้งเดี่ยว นะครับ ผมก็ได้ทำการแก้ปัญหาไป โดยการเพิ่มความยาวอีก 3 นิ้ว นะครับ อันนี้ก็ได้ทำการตัดแล้วก็เชื่อมนะครับ เราตัดเลยครับนี่ตัดพอตัดออกปุ๊บเราคำนวณนะครับ จากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ3 นิ้ว นะครับ เชื่อมด้วยเหล็ก3เส้นเลยครับ แข็งแรง อันนี้ก็แก้ปัญหาในเรื่องของความสูงของรถเนี่ยไปเรียบร้อย สำหรับล้อหลังครับ ล้อหลังก็ นะครับ มันก็มีปัญหา นะมีปัญหาของการติดที่ซุ้มล้อเหมือนกันนะครับล้อหลังก็เป็นยางขนาด 2.75 ขีด17 นะครับโช้คตัวนี้นะครับโช้คตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ 160 ถึง 170 บาท นะครับ ในวันที่ผมสั่งก็อยู่ประมาณ 160 นะครับ ก็ ซื้อมา เอาใส่ทดแทนเข้าไปมันก็มีผลทำให้รถสูงขึ้นอยู่แล้ว ยิ่งเราพอเรามาใส่ล้อใหญ่ครับ พอเรามาใส่ล้อใหญ่ปุ๊บเนี่ย มันก็ ทำให้สูงขึ้นไปอีก นะครับเสร็จแล้วนะครับ ถามว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไรครับ นะครับสำหรับซุ้มข้างนี้ครับ มันไม่ติดแล้วครับ แต่ผมเจาะแล้วก็ดึง นะครับทางบังโคลนด้านในออกมานะครับ ดึง นะครับ อันนี้มันมีรูร้อยดึงพอดี นะครับตอนนี้เราก็ไปดูอีกข้างนึงครับ เพราะว่าอีกข้างนึงเนี่ยนะครับ มันเป็น ในวันที่ทำการทดลองให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะครับ ตรงจุดเนี้ยมันห่างจาก ยางเนี่ย ประมาณ5 มิลลิเมตรหรือ 0.5 เซนติเมตรนะครับ ก็ห่างน้อยมาก ตอนวิ่งก็คิดว่าไม่มีปัญหานะครับ แต่พอไปใช้งานจริงเนี่ย มันก็มาถูนะครับ ผมก็แก้ปัญหาด้วยการเจาะรูนะครับเนี่ยเจาะรูแล้วก็เอา cable tie ดึงเข้ามาล็อกไว้นะครับ ให้มันถ่าง ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ล้อหลัง เสร็จแล้ว เราก็ไปดู จุดที่มีปัญหาต่อไปก็คือในเรื่องของล้อหน้าครับ นะครับ อันนี้ก็แกะออกมานะครับ วิธีแก้ปัญหาของเราครับ เพราะว่า ปัญหาที่พบเมื่อเช้านะครับ ลองไปวิ่งดูเนี่ย โช้คครับ เวลาเราเบรกเนี่ยมันยุบตัวลงไปประมาณ2นิ้วเนี่ยครับยุบลงไปประมาณ2นิ้ว พอยุบปุ๊บยางกระแทกขึ้นไป นะครับ มันก็ไปโดนเอากับซุ้มล้อนะครับ ซุ้มบังโคลนหน้า นะครับ วิธีการแก้ปัญหาครับ เราก็จัดการ ตัดมันเลยครับ นะครับ เนี่ยตัดพอของเดิมมันจะเป็นตัวบางโช้คอยู่ตรงนี้นะครับ ยื่นยาวๆมา ตัดออกเลยครับ นะครับ ตัดออกแล้วก็ใช้งานตะไบนะครับ ใช้ไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์ลูกหมูเล็กนะครับ ตัดออกเสร็จก็เอาตะไบนะครับ ลบรอย เก็บงาน นะครับ แล้วก็นี่นะครับได้ติด ตีนเป็ดเข้าไปด้วย โดยใช้ยางในรถ นะครับ มาเป็นตัว แก้ปัญหา นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ติดเดี๋ยวขี้โคลนจะดีดเข้าห้องเครื่องเยอะ นะครับ อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหา เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย แล้วก็ดูซิว่ามันจะเป็นไงครับ ครับเราก็ เอา บังโคลนหน้าเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็ร้อยเลยครับเนี่ยสายไมค์ กับสายเบรกเราก็ร้อยเข้าไปใน หูมันเลยครับ แล้วก็สอดขึ้นไปครับ ทำการยึด น็อต3ตัว ตรงนี้เราก็ต้องขยับหามันหน่อยนะครับ ว่าเอ๊ะรูมันอยู่ตรงไหน ครับแล้วก็ นะครับ เมื่อเราประกอบ เข้าไปแล้วเนี่ยครับ เราจะเห็นเลยครับว่าส่วนที่มันหายไป นะครับ แล้วก็ ไม่น่าจะมีปัญหาการกระแทกเลยครับ เพราะว่าเมื่อ ยุบมาแล้วนะครับ ยุบตัวแล้วเนี่ย มันอยู่ในช่วงที่พอดี นะครับ แต่ก็ต้องเดี๋ยวลองหลังจากประกอบแล้วเดี๋ยวจะต้องลองไปขี่ดูก่อนนะครับว่า มันมีปัญหาอะไรตามมาอีกไหม นะครับ นี่ก็ ประกอบคืนเลยครับ ก็อย่าลืมครับ เอาชุดเบรกยัดเข้าไปก่อนนะครับ เลื่อนไม้นะครับ ยัดเข้าไปก่อนแล้วก็ยกขึ้นนะครับ ไอ้ช่วงนี้มันบิดได้ ครับประกอบขึ้นไปเลยครับ ครับ เสร็จแล้วก็บิดกลับให้มันเข้า ล็อกบากมัน นะครับ ให้เข้าลงบาก ก็ล็อก นะครับเบอร์17หมุนแล้วครับ ข้างก็เบอร์14 14กับ17นะครับ แล้วก็จัดการระบบเบรก ครับ อันนี้เราก็ประกอบในชุดของล้อหน้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูครับ เราจะลองตั้งขาตั้งเดี่ยวดู ว่ามันจะมีมุมเอียงขนาดไหนนะครับ ครับ เป็นไงครับนี่ มุมเอียงกำลังสวย นะครับ เพิ่มความยาวขาตั้งออกมา 3 นิ้วครับ นะครับ นะครับ มุมเอียงกำลังสวยงามเลย นะครับ เดี๋ยวเราก็ จะ ลองขี่ดู นะครับว่าเป็นยังไง ครับ อันนี้ก็ได้ทำการ วอร์มเครื่อง ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะทดลองขี่ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับให้เห็นนะครับ ว่าโอ้โหผมว่ามัน ดูสะใจมากเลย เมื่อเช้าลองขี่ไปคร่าวๆนะครับ ก็ มันมีความรู้สึกว่ามันสะใจ นะครับ เดี๋ยวก็ลองขี่ให้เพื่อนๆดูสักรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเราอยากจะแต่งรถออกในแนววิบากเนี่ย นะครับสำหรับ Yamaha Mate ตองหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ แค่เปลี่ยนยางเปลี่ยนโช้คหลัง นะครับ แล้วก็ตัดแต่งนิดหน่อยก็ ผมว่าก็ขี่มันแล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอให้ขับกันอย่างมีความสุขสวัสดีครับ